ถ้าเป็นเรื่องเซรั่มผิวกระจกนี่ต้องยกให้ GLAMS เลยนะคะ ตัวแรกจะเป็น Brightening Pro Booster Serum ซึ่งคนผิวแห้งแล้วก็ขาดน้ำอย่างเรานะคะ
ค่ะ
อยากจะมีผิวหน้าที่ฉ่ำน้ำฉ่ำวาวนะคะก็ลองใช้เจ้าตัวเซรั่มนี้เลยนะคะ
ก็ต้อง
เพราะว่าตัวนี้เขาช่วย boost ผิวหน้าให้ใสขึ้น แล้วก็ฟื้นฟูได้ถึงระดับเซลล์ผิวเลยคือทำให้ผิวหน้าใสขึ้นนะคะ
หลัก
พวกกระแล้วก็จุดด่างดำก็คือจางลงความชุ่มชื้นเข้าไปอีกนะคะ
ๆแล้วก็เติม
ด้วย Pro Booster Gel Cream ส่วนตัวคือชอบเนื้อเจลครีมแบบนี้มากนะคะ
ส่วน
เพราะว่าทำให้ความรู้สึกผิวที่บางเบานะคะ แถมยังได้ความฉ่ำน้ำแบบสุดๆแบรนด์
ซึ่ง
GLAMS นี้เขาผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี นะคะ แล้วก็สารสกัดนำเข้าที่มีตรารับรองจากสถาบันระดับโลกจาก EcoCert ด้วยทดสอบสินค้านะคะ
มีการทดสอบ
โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงเลยค่ะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวรวมถึงผิวแพ้ง่ายด้วยนะไม่มีสารอันตรายที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองค่ะ
ไม่
จากเดิมเป็นคนผิวแห้งนะคะ ตอนนี้ก็ดูฉ่ำน้ำแล้วก็มีชีวิตชีวาสุขภาพดีสุดนะคะ
นอกจากนี้
พวกฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำก็จะค่อยๆ จางลงเลยนะคะว่าได้ผิวสวยแล้วก็ฉ่ำวาวมากแค่ใช้สกินแคร์สองตัวนี้ค่ะ
บอกเลย